สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟู แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะไปตลาดกันค่ะ เราจะไปซื้อผักกับดอกไม้นะคะ ไปค่ะ เราไปตลาดกันเลย วันนี้เรามาหาซื้อผักสดกันนะคะ เราก็จะซื้อผักกับดอกไม้แค่สองอย่างค่ะ เราเดินตลาดผักนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเดินตลาดอาหารสดค่ะ ก็ตลาดนี้ก็จะขายแต่ผักเยอะแยะเลยค่ะ มีผักทุกชนิดเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้แล้วก็ขนมหวานด้วยค่ะ ฝั่งฝั่งตลาดที่ขายผักนะคะ จะแยกกับพวกตลาดขายของสดค่ะ ตลาดนี้ผักก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ มาเลือกซื้อได้ค่ะ ก็จะมีพวกผลไม้พวกขนมหวานจะอยู่ในโซนนี้หมดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องหัวฟู แฟมิลี่ค่ะ
มีอยู่แต่หลายหลายปีแล้ว
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องหัวฟู แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปค่ะ
เอาน้ำอบขวดเล็กขวดหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ